มันก็จะย่อยลงไปเรื่อยๆนะ ไปจนถึงคำถามที่2และคำถามที่3ค่ะ
อืม
นั่นก็คือ
ฉันเกิดมาทำไมนะคะ อืม
เกิดมาทำไม
นั่นน่ะสิ
เคยเจอเหมือนกันสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาถอดรหัสบอกว่าไม่อยากเกิดแล้ว
คือ ฉันเกิดมาทำไม อืม
บอกว่าไม่อยากเกิดมาแบบใช้ชีวิตในโลกใบนี้แล้วแบบไม่อยากต้องเหมือนแบบ อยู่ในวัฏจักรเนาะคือจากโลกนี้ไปแล้วก็มาเกิดอีกแล้วแล้วก็มาเกิดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยถามเขาไปว่าแล้วที่เกิดมาเนี่ยรู้หรือยังว่าเกิดมาทำไม
อืม ค่ะ จริงๆ เรื่องคำถามนี้เนาะ ฉันเกิดมาทำไมเนี่ย ก็จากที่นะคะได้ผ่านกิจกรรมแล้วก็การฝึกฝนนะคะ มา 7-8 ปีนะ ก็ ช่วงแรกๆที่ฝึกฝนนะคะ ก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้นะว่าเกิดมาทำไม
อืม
จนเราค่อยๆนะคะ เข้ามาเรียนรู้ข้างในของตัวเราเองนะคะ ที่มันถูกสภาวะนะคะ ที่เรา เผชิญหรือว่าสภาวะ ที่เรา ได้รับมาในการใช้ชีวิตอะค่ะ ทับถมอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าสภาวะไหนที่มันเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับเรา
อือฮึ
นะคะ และมันก็ค่อยๆแบบกระเทาะไปเรื่อยๆ ค่อยๆถอดรหัสไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปเจอคำตอบที่ใช่ ในชีวิต แล้วจังหวะนั้นที่เราเจอคำตอบค่ะ เราจะรู้เลยว่า ทำไมนะคะเราถึงมาทำงานตรงนี้
อืม
ทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ และทำไมที่ผ่านมาเรา หัวใจของเราหรือการใช้ชีวิตของเราเนี่ยถึงชอบเรื่องนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดการค้นพบคำตอบที่ อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังในดวงวิญญาณข้างในของเราจริงๆนะคะ อันนี้เราก็จะได้รับ พอเราได้รับคำตอบที่ถูกต้อง มันจะช่วยให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตเนี่ยอย่าง ตรงตามข้างในของเราที่เรารู้สึกค่ะน้องซี
ใช่เพราะว่าทุกคำตอบที่เราให้ตัวเองให้สังเกตนะคะ
มาจากประสบการณ์ด้วยนะคะ
1 มาจากประสบการณ์ 2ที่สำคัญพอถามนะวิธีการคล้ายๆกับข้อแรกเราตอบไปก่อนนะว่าเราเกิดมาทำไม
ค่ะ
อ๋อเราเกิดมาเรามาใช้ชีวิตอะเรามาแบบว่าเราอยากมาเดินทางเราอยากมาเดินทางอันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
นี่ไงพี่นานาบอกว่าเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญของโลกใบนี้
เห็นไหม
แล้ว
เห็นไหมเนี่ยพอเราตอบตัวเองไปเรื่อยๆพอเราตอบได้เนี่ยข้างในอะมันจะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วการเชื่อมโยงของภายในระบบจิตจิตใต้สำนึกจะทำงาน Auto Pilot การที่ภายในของเราสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างสอดคล้องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้บุคคลผู้นั้นนะคะความสงสัยความสับสนที่เกิดขึ้นในตนเองนะคำตอบที่ต้องการค้นหาจะค่อยๆกระจ่างมากขึ้นและที่สำคัญมัน fulfill ข้างในตัวเราเองได้
อืม
นะ สำหรับบางท่านที่ตอบไปแล้วซีเป็นนะยกตัวอย่างไม่ใช่ไม่เป็นนะคะบอกว่าโอ้โฮยกตัวอย่างมาแล้วคำตอบของเรามันดูแบบสวยงามไปหมดไม่ใช่นะคะพอบอกว่า เกิดมาเป็นลูกที่ยอดเยี่ยม โอ้โฮ ข้างในมันมาเลย ไม่จริง <chuckles> เสียง 2 เสียง 3 มันมาเลย ไม่จริง โอ้โฮ อันนี้น่าสนใจมาก ให้ตามดูตามรู้สึกตาม เขาเรียกว่าตามดูตามรู้สึก แต่อย่าเพิ่งเข้าไปงับอารมณ์นั้นนะ
อย่าเพิ่งไปแทรกแซงให้
อย่าเพิ่งไปแทรกแซง ให้เขาได้แบบว่าผุด keyword ต่างๆ ผุดรหัสต่างๆขึ้นมา
ออกมาใช่
ออกมา อันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ทุกท่านใครฝึกฝนใช้วิธีนี้แล้วเจอสภาวะแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะปรึกษาสอบถาม ต้องทำอะไรยังไง ก็ส่ง inbox เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้นะคะ สำหรับหลายๆท่านที่รับชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีคำถามแล้วหรือว่าอาจจะพบคำตอบแล้วต้องการปรึกษาหรือต้องการสอบถามนะ นักถอดรหัสชีวิตนะคะ ก็เป็นการแบบส่วนตัวนะ ก็ส่งข้อความนะคะ โทรเข้ามาก็ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ข้อแรกนะ
อืม
ทวน ฉันคือใครนะ ตอบตนเองไปเรื่อยๆ ตอบตัวเองให้ได้ เดี๋ยวมันเข้าไปข้างในเอง 1 ฉันคือใคร 2 ฉันเกิดมาทำไม
อืม
นะคะ
เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุข เกิดมาเพื่อ
เกิดมาทำไม
ก็ใช่ไง ก็เกิดมาเพื่อแบบ เพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุข เกิดมาเพื่อเป็นโคชระดับโลกนะคะ เกิดมา คือจริง ๆ ตอนฝึกอะค่ะ อาจารย์ก็จะให้เราพูดนะคะ เพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราเกิดการสั่นสะเทือน และคำพูดใดนะคะที่ ข้างในของเราปรารถนา มันจะพรั่งพรูออกมาและเป็น เขาเรียกว่า ไปดึงข้อมูลต่าง ๆ ที่อยู่ใน DNA ของเราออกมาด้วย
อืม
นะคะ และสิ่งสำคัญคือเวลาที่เราสั่นสะเทือนนะคะจาก DNA ของเราเนี่ย เราจะรู้แล้วก็ค้นพบคำตอบนะคะที่เราตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนว่า เราเกิดมาทำไม เกิดมาทำอะไร
อืม
และเกิดมานะคะเพื่ออะไร
อือฮึ
มันจะมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเองโดยที่เราไม่สับสน
ค่ะ
แล้วก็ไม่สงสัยในศักยภาพ
ค่ะ
สงสัยในความสามารถและสงสัยในงานที่เราทำอยู่ว่ามันใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่
ว่าแล้วมันจะยังไง
อืม
มีหลายคนที่พอเราไม่ได้พบคำตอบต่าง ๆ จากข้างใน เราก็จะเกิด เขาเรียกว่า ความสงสัยในตัวเอง
ใช่ สงสัยโดยเฉพาะสงสัยในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
ไม่มั่นใจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียนนะคะ
ค่ะ
คือทำไปทำไม
อืม
เนาะ ทำไปทำไม เพราะว่าเราหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าเกิดมาทำไม ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราจะ เขาเรียกว่า พฤติกรรมของเรา สิ่งที่เราตัดสินใจ ทางเลือกที่เรามอบให้กับตนเอง มันจะได้รับการ เขาเรียกว่าทะลุทะลวง เป็น เขาเรียกว่าเป็น โอ้ เปิดประตูทะลุทะลวงแบบเป็นแต่ละชั้น แต่ละชั้น แต่ละชั้นของการใช้ชีวิตได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เรายังไม่สามารถที่จะ คลี่คลายหรือว่าค้นพบคำตอบนี้ ไม่สามารถที่จะจับต้นและชนปลายได้ สิ่งนี้มันทำให้เราใช้ชีวิตแบบตะกุกตะกักอะค่ะ
อืม
มันทำไปด้วยความ ไม่ได้มีความสุข มันทำไปด้วยความทุกข์ มันทำไปด้วยความไม่สบายใจ แต่ว่าไอ้งานที่เราทำแล้วเรามีความสุข เห็นไหมเราเกิดมาเพื่อทำอะไร มันจะตอบได้มาจากว่าเราเกิดมาทำไมล่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมเราเลยรู้ไงว่าเราจะทำอะไร
อืม ค่ะ
ถูกไหม
แล้วมันก็จะเชื่อมโยงนะคะ ทำให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ ค่ะ
จะค่อยๆเห็นคำตอบที่แท้จริง นั่นหมายความว่าเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น
ค่ะ
ว่าเราเก่งเรื่องอะไร เรามีศักยภาพเรื่องอะไร และเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำในตัวเราเนี่ย คือไม่เต็มแก้ว
อือฮึ
นะคะ และก็ เกิดมานะคะ ต้องต่อยอดในเรื่องอะไรที่มันสำคัญที่สุดในชีวิต
อือฮึ อือฮึ
นะคะเพื่อจัดลำดับนะคะความสำคัญ 1 2 3 มันจะเกิดการเรียนรู้นะคะของการสร้างวงจรคือฐาน
อือฮึ
ของระบบจิตนะคะไปเรื่อยๆและยิ่งถ้าเกิดว่าเราฝึกฝนและเราได้คำตอบกับตัวเองของเราค่ะ
อืม ตรงนี้สำคัญมาก
ชัดเจน มันจะส่งผลต่อยอดในสิ่งที่เราทำ คือเกิดความไว้วางใจกัน หรือแม้แต่เราใช้รหัสของจักรวาล เช่น เราบอกกับตัวเองว่าเราโชคดี แต่ที่ผ่านมานะคะ เราไม่เคยเข้ามาสัมผัสกับคำตอบนี้จากข้างใน เราจะเกิด แล้วมันโชคดียังไง มันจะมีเสียง 1 เสียง 2 ขึ้นมา หรือมันมี เขาเรียก เสียงในหัวนะคะ เสียงของผู้หวังดี เสียงของ ประสบการณ์ด้านลบนะ ที่มันจะโชคดียังไง ก็ที่ผ่านมาคือเหตุการณ์ต่างๆที่ได้รับ มันจะเกิดการให้เรา confirm กับชีวิตไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนหรือว่าเราไม่มั่นคงนะคะกับคำตอบที่เรามอบให้กับตัวเอง หรือเราเจอคำตอบจากข้างในอะค่ะ มันจะทำให้เรากลายเป็นแบบไม่ไว้วางใจตัวเองอะ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยชัวร์
อืม
แล้วก็ทำให้เราเกิดอาการของความกลัวขึ้นมา
อืม
นะคะ และสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเราเจอ เราจะได้รับอะไร นั่นก็คือความไว้วางใจตัวเอง
อือฮึ ใช่ค่ะ
มั่นใจเชื่อใจว่าเราโชคดีแน่นอน
อือฮึ
ยังไงเราก็โชคดี แล้วเราก็ได้รับรหัสนี้จริงๆ คือโชคดี คือมันเกิดความไว้วางใจ โดยไม่สงสัยตัวเองว่า เราตื่น